เหตุปัจจัยให้เป็นคนดุร้ายหรือเป็นคนสงบเสงี่ยม ด้วยความที่พระสูตรนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพระสูตร นายบ้าน ทั้งนักรบอาชีพ ทั้ง นายทหารม้า ทั้ง อาชีพนักเต้นรำ อันนี้ก็เป็นนายบ้านอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน นายบ้านคนนี้ชื่อว่าจันทะ แปลเป็นไทยว่าดุร้าย อาจจะไม่ใช่ชื่อจริง อาจจะเป็นการตั้งชื่อตาม อารมณ์มาในภายหลัง ก็เหมือนคนไทยก็จะมีไอ้ดำไอ้แดงไอ้เขียว สารพัดจะเรียก ตามลักษณะบุคลิก บางทีเรียกตามอวัยวะบางคนหูกลางก็จะมีชื่อหนึ่ง บางคนมีลักษณะบางอย่างโดดเด่นก็จะมีชื่อหรือฉายาไปตามลักษณะ ของบุคคลนั้น ก็เลยคาดการณ์ว่า นายบ้านคนนี้ที่ชื่อ อันนี้ ก็เป็นไปได้ที่ เกิดจากฉายาของเขาหรือลักษณะบุคลิกของเขา เหตุปัจจัยให้เป็นคนดุร้ายหรือเป็นคนสงบเสงี่ยม เรื่องมีอยู่ว่าครั้งนั้นนายบ้านนามว่าจันทะ ซึ่งก็แปลว่าดุร้าย ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคยังที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งในที่สมควร จากนั้นก็ได้ถามพระผู้มีพระภาคว่า ภันเตอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในกรณีนี้ถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย และอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในกรณีนี้ถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม สังเกตคำถาม เขาก็จะถามถึงเหตุปัจจัย ว่าเป็นเพราะอะไรถึง เป็นเช่นนั้น อย่างพระนางมาริกาเองเวลาถามพระศาสดาก็ถามในลักษณะเดียวกันว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคาม บางคนร่ำรวย บางคนสูงศักดิ์ บางคนมี ความยากจนบางคนมีผิวพรรณงามมีผิวพรรณทราม หรือแม้แต่สุภมานพโตเทยบุตรก็ถามในลักษณะเดียวกันถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้มนุษย์แตกต่างกัน อันนี้เขาก็ถามว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้คน บางคนดุร้ายบางคนเป็นคนสงบเสงี่ยม พระศาสดาจึงตอบว่า คามณีบุคคลบางคนในกรณีนี้ ยังละราคะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละราคะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงนับว่าเป็นคนดุร้าย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ยังละโทสะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโทสะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้น ผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ยังละโมหะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโมหะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงนับว่าเป็นคนดุร้าย คามณีนี้แลเป็นเหตุนี้แลเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในกรณีนี้ถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย คามณีอันหนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละราคะได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละราคะได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงนับว่า เป็นคนสงบเสงี่ยม บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละโทสะได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละโทสะได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้น ผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละโมหะได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละโมหะได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้นผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม คามณีนี้แลเป็นเหตุนี้แลเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในกรณีนี้ ถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม เรามาดูรายละเอียดกัน การที่เรายังละราคะ หรือละโทสะหรือละโมหะไม่ได้ แต่ละอันก็จะเป็นเหตุให้เรา ถูกยั่วให้โกรธแล้วเราก็ทำความโกรธให้ปรากฏขึ้นได้ จะเป็นราคะก็ดี จะเป็นโทสะก็ดี จะเป็นโมหะก็ดี ตัวใดตัวหนึ่งที่ยังละไม่ได้ ก็เป็นเหตุให้คนอื่นยั่วให้โกรธได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าละราคะได้แล้ว หรือละโทสะได้ หรือละโมหะได้ เวลาใครมายั่วให้โกรธ ก็จะไม่โกรธ ซึ่งคนที่ละได้เด็ดขาดทั้งราคะโทสะโมหะ นั่นคือพระอรหันต์ ดังนั้นในบรรดาพวกเราเราเราท่านท่าน ก็เป็นไปได้ที่เวลาถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ หรือมาเจอผัสสะบางอย่างกระทบกระทั่ง ก็จึงเป็นเหตุให้เราถึงความโกรธขึ้นมาได้ และก็ทำให้เราทราบว่า อย่าไปยั่วใครให้เขาโกรธ เพราะว่าตราบใดที่ผู้นั้นยังไม่ใช่พระอรหันต์ ตราบนั้นความโกรธก็ยังมีอยู่ อาจจะเหมือนแม่เรือนเวเทหิกา ความโกรธมีแต่ไม่ได้แสดงความโกรธให้ปรากฏก็ได้ แต่ถ้าจังหวะวันดีคืนดี มีคนมาทำผัสสะให้ไม่น่าพอใจ บุคคลนั้นก็ถึงความโกรธได้ สามารถแสดงความโกรธให้ปรากฏได้เช่นเดียวกัน มีอยู่คนสองคนหรือสามคนนี่แหละ ก็มีปรารภว่าตัวเองเป็นคนมักโกรธ อยากจะพยายามละความโกรธ จะทำอย่างไรดี เลยนึกถึงพระสูตรอันหนึ่ง ที่พระศาสดาตรัสถึงโทษของความโกรธเอาไว้ โทษของความโกรธมีทั้งหมดอยู่เจ็ดอย่าง ถ้าจำไม่ผิด และกลายเป็นว่าเราได้รับผลในปัจจุบันชาตินี้ไปหกอย่าง แล้วอีกหนึ่งอย่างไปรับหลังจากที่ตายไปแล้ว ถ้าเราเอาโทษของความโกรธมาพิจารณาใคร่ครวญให้ดี ก็อาจจะเป็นเหตุให้เราไม่อยากจะโกรธก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่า เพราะตัวเองโกรธจึงทำให้ตัดสินใจผิดพลาด และสุดท้าย มันก็เป็นความผิดพลาดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วตัวเองก็พลาดแล้วพลาดเลย เกิดความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ บางคนก็ถึงขั้นเข็ดชนิดที่ว่าจะพยายามรักษาประคองจิตไม่ให้โกรธก็มี หรือเรามาพิจารณาตามหลักของพระศาสดาก็ได้ว่าโทษของความโกรธในปัจจุบันหกอย่างมีอะไรบ้าง โทษของความโกรธข้อที่หนึ่งก็คือ ผิวพรรณทราม ใครที่มักโกรธก็ให้ระลึกเถอะว่าคนนั้นเป็นผู้มีผิวพรรณทราม อันที่สอง หลับไม่เป็นสุข แม้เราจะได้ที่หลับที่นอนดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเรายังเป็นผู้มักโกรธอยู่ เราก็จะหลับไม่เป็นสุข ข้อที่สาม เราจะเป็นผู้ไม่เจริญ ไม่ถึงความเจริญเพราะเราโกรธ อันที่สี่ เสื่อมจากทรัพย์ อันที่ห้า เสื่อมจากญาติมิตร ญาติมิตรเขาก็จะหลีกจาก คนที่มักโกรธ ให้ห่างไกล ซึ่งก็จริง ถ้าเราพิจารณาดูตัวเองก็จะเห็นเลยว่า แม้เราเองก็ไม่อยากอยู่ใกล้คนเจ้าอารมณ์ ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คนที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้าง คนอื่นๆจะเป็นญาติจะเป็นมิตรสหาย เขาก็จะหลีก คนที่มักโกรธนั้นออกไปไกล อีกอันนึงก็คือ เสื่อมยศ เสื่อมทรัพย์ก็เสื่อม เสื่อมจากมิตรสหายก็เสื่อม เสื่อมจากยศก็เสื่อม ยศที่ได้มาจะอย่างไรก็ตาม พอเรามักโกรธปุ๊บ เดี๋ยวมันก็หลุดปลิวไป เราคงเคยได้ยินข่าวกันมา เวลาใครไป แสดงความ ไม่ดีในที่สาธารณะ ไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมีคนทราบ หรือผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายทราบ ก็เรียบร้อย ก็คงได้พอเคยได้ยินได้ฟังกัน ดังนั้น ในเมื่อเรายังเป็นผู้มี ราคะโทสะโมหะอยู่ โอกาสที่จะเจอผัสสะมากระทบกระทั่งแล้วให้เกิดความโกรธ หรือถูกผู้อื่นมายั่วให้โกรธก็มีความเป็นไปได้ ดังนั้นการที่เราจะจัดการความโกรธเราก็จะอาจจะใช้มุมนี้มาพิจารณา เพื่อให้เราพยายาม ไม่ โกรธหรือเห็นโทษของความโกรธแล้วจะไม่อยาก โกรธขึ้นมา พร้อมๆกับการที่เราฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง ด้วยการฝึกสติด้วยการฝึกสมาธินี่แหละ ก็จะเป็นเหตุให้ เราสามารถรู้เท่าทัน อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตัวเองและเราก็สามารถ ปล่อยวางหรือทิ้งความคิดที่ไม่ดีความคิดที่เป็นอกุศลออกไปได้ และถ้าจะดีที่สุด เพื่อไม่ให้ความโกรธ เกิดขึ้นมาได้อีกเลย เราก็ต้องเป็นผู้ถึงขนาดที่ว่านี่แหละ สามารถละราคะโทสะโมหะให้ได้ อย่างน้อยถ้าละไม่ได้ก็ทำให้บรรเทาเบาบางลงไปได้ นี่ก็ดีเหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามการที่เราเป็นผู้มักโกรธ หรือยังมีความโกรธอยู่ ไม่ได้เป็นตัว ปิดกั้น มรรคผลนิพพาน เป็นตัวปิดกั้นอริยบุคคล ก็ปิดกั้นไม่ได้ ความเป็นผู้มักโกรธนั้น มีวิธีแก้อยู่อีกอันหนึ่งเช่น การที่เรามากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และได้วิมุตติอันเกิดในสมัย แม้เรายังเป็นผู้มักโกรธอยู่ เราก็จะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นั่นก็หมายความว่าถ้าเราสร้างเหตุอย่างนี้แม้ความโกรธเรายังมีอยู่ แต่เราก็จะเจริญขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ได้ทำง่ายนะ ไม่ใช่แค่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรอย่างเดียว พระศาสดาตรัสว่าแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นและได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ตัวนี้นี่แหละก็จะเป็นตัวช่วย เหตุปัจจัยมันมีพอสมควรว่าที่เราต้องสร้างให้มันได้ ได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ก็คงในลักษณะที่ว่าแม้ความโกรธมันมี เราก็สามารถ ปล่อยความโกรธออกไปได้วางความโกรธออกไปได้ทิ้งมันออกไปได้ ให้จิตเรา หลุดพ้นจากความโกรธได้บางครั้งบางคราว แม้แต่ในทุกขาปฏิปทา ก็มีกล่าวเอาไว้ว่าการที่เรายังมีราคะกล้าและได้รับทุกข์โทมนัสเพราะราคะหนึ่งเนือง การที่เรามีโทสะกล้าและได้รับทุกข์โทมนัสเพราะความมีโทสะกล้าหนึ่งเนือง การที่เรามีโมหะกล้า และได้รับทุกขโทมนัสเพราะความมีโมหะกล้าหนึ่งเนือง การที่เรามีราคะโทสะโมหะ เยอะ แล้วก็ได้รับทุกข์เพราะราคะโทสะโมหะ เยอะ แต่ถ้าเรา ทำอินทรีย์ห้า ให้ถึงความบริบูรณ์ เราก็สามารถได้ชื่อว่าเป็นผู้ สำเร็จเร็ว หรือบรรลุเร็ว เพราะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของทุกขาปฏิปทาอีกแบบหนึ่ง การปฏิบัติเป็นทุกข์ การปฏิบัติเป็นทุกข์ใน พระสูตรนี้ก็คือ ชี้ไปที่อุปนิสัยของคนคนนั้นว่า ราคะก็กล้า โทสะก็กล้าโมหะก็กล้า ได้รับทุกข์โทมนัสเพราะราคะโทสะโมหะ อันกล้าของตัวเองอยู่เรื่อยๆแต่อินทรีย์ห้าของเขาปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง บุคคลนี้ก็ทำอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว อันนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเป็นทุกข์ สำเร็จเร็วหรือบรรลุเร็ว ก็ให้พวกเราทราบอย่างนี้ ก็จะได้ รู้สึกว่าแม้ตัวเองยังละราคะโทสะโมหะไม่ได้ ยังโกรธอยู่ยังเป็นคนดุร้ายอยู่ จะได้ไม่รู้สึกว่า เราไม่สามารถปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานได้และรู้สึกว่านิพพานอยู่ไกล แต่พระศาสดาก็มีวิธีการเอาไว้ อยู่หลากหลายวิธีอย่างที่ยกตัวอย่างมาให้พวกเรา เรากลับมาดูพระสูตรอันนี้กัน พอพระศาสดา กล่าวอย่างนี้แล้ว นายบ้านนามว่าจันทะ ก็ได้ กล่าว ประกาศตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะตลอดชีวิต และก็ประกาศตนเป็นอุบาสก พูดถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันนี้ก็คือเรื่องของ เหตุปัจจัยให้เป็นคนดุร้ายหรือเป็นคนสงบเสงี่ยม พวกเราทราบแล้วนะว่า คนจะดุร้ายหรือคนสงบเสงี่ยมอยู่ที่อะไร ดังนั้นตราบใดก็ตาม ยังไม่สิ้นราคะโทสะโมหะ โอกาสที่จะ มีความโกรธเกิดขึ้นมีได้หมด ดังนั้นอย่าไปยั่วใครอย่าไปแย่ใคร เพราะการที่เราไปยั่วคนอื่นไปแย่คนอื่นให้โกรธก็ระวัง โทษมันจะกลับมาหาตัวเอง อันตรายก็จะมีแก่เรา ดังนั้นไม่ยุ่งดีที่สุด เพราะพระศาสดายังตรัสให้หลีกเลี่ยง ช้างดุ หลีกเลี่ยงม้าดุหลีกเลี่ยงโคดุ หลีกออกจาก น้ำออกจากหลักออกจากตอ ดังนั้นพวกเราเองก็ต้องพยายามอย่าไปยุแย่ใครให้ เกิดอกุศลและเราเองก็ต้อง อาจจะตกกระไดพลอยโจรรับผลของอกุศลของบุคคลอื่นมาด้วย เราคงเคยเห็น สมัยเรียนกันก็ยังเคยเป็นแย่กันไปแย่กันมาก็ตีกัน หรือแม้แต่พี่น้องเองก็ตาม ยิ่งเป็นเด็กเล็กๆจะเห็นเลยว่า แย่กันไปแย่กันมาก็ทะเลาะกัน นั่นแหละก็ลักษณะอย่างนั้น